สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋ว พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนอาหารพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เป็นอาหารฝรั่งพี่น้อง มี Kartoffeln แล้วก็มีไอ้ Schinken พี่น้อง แล้วก็มีไอ้หน่อไม้ฝรั่ง กับมันฝรั่งกับมีเครื่องมีน้ำซอสราดพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องมามามา มีเบคอน เบคอนนี่ตอนนี้ยายติ๋วก็เอาเข้าไมโครเวฟเนาะพี่น้องเนาะปกตินะเบคอนเนี่ยเพิ่นสิห่อ ไอ้ หน่อไม้ฝรั่งไหมพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามาเด้อพี่น้องมากินนำกันกับยายติ๋วเบิ่งมันฝรั่งพี่น้องแซ่บๆ นี่กับมันฝรั่ง มันนี่ก็เป็นไอ้สปากันไหมพี่น้องหน่อไม้ฝรั่งอยู่นี่เขาเอิ้นสปากันเนาะพี่น้องเนาะมาปอกเปลือกแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็ เฮ็ดน้ำซอสราดพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้ยายติ๋วกินอาหารฝรั่งอีกพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งช่วงนี้ก็ได้กินพี่น้องเพราะว่ามันออกช่วงนี้ แซ่บ เอามาต้มก็แซ่บพี่น้องแบบว่าต้มแบบคือลวกบ้านเฮานะ เอามาผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ มันเป็นช่วงมีช่วงนี้ล่ะ เป็นยามของไอ้หน่อไม้ฝรั่งก็ได้กินพี่น้อง เบคอนนี่กับเบคอนที่เขาเจ้า อ่าเอาไปรมควันไหมพี่น้องแซ่บ สปากันนี่พี่น้องหน่อไม้ฝรั่งนี่ เราสามารถที่จะดัดปรุงเฮ็ดอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารไทยนี่แซ่บคือกันพี่น้องแกงส้มก็แซ่บ ลวกก็แซ่บผัดก็แซ่บ เอาสำหรับผู้มัก แซ่บ กะอาหารฝรั่งนี่กะเฮ็ดเนี่ยกะบ่ได้ยากเด้พี่น้อง นี่ถือว่าบางครั้งน่ะง่ายกว่าอาหารไทย พี่น้อง ผู้ใดเขาไม่กินอาหาร ฝรั่งกับยายติ๋วแล้วมื้อนี้พี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง